สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกับช่วง ยามเย็นนะคะ ตอนนี้ฝนซาแล้วเนาะคุณแม่ก็เลยรีบมาเยี่ยมตระกูลบ่อเลยนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ เฉอะแฉะมากดูคุณแม่นะคะ เขาคันเมื่อโดนน้ำฝนเขาก็จะคันประมาณนี้แหละค่ะ อ๋อ จะโยนสับปะรดมันก็เป็นมันแฉะอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนี่พี่บ่อทองนะคะ สภาพแต่ละเชือกเลยนะคะ หลังฝนตก ดีใจไหมฝนตกคุณแม่ดีใจค่ะ แต่ว่าก็เห็นใจ ของเราสามเชือกนะคะ ยืนตากฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าฝนตกมาก็จะทำให้ต้นหญ้าที่พี่น้องชาวช้างเขาปลูกไว้มันก็ จะได้งอกเงยสวยงามเนาะจะได้เป็นมีอาหารให้น้องช้างเขาได้กินนะคะ แต่ว่าของตัวเองนี่ยังไม่มีนะคะ ยังไม่ได้ปลูกกับเขา แต่ว่าก็ดีใจกับชาวช้างเนาะ เมื่อ ต้นหญ้าที่เราปลูกไว้มันงอกเงยโดนน้ำฝนมันก็จะงอกเงยสวยงามนะคะโต ไวทันกินเนาะ แต่คุณแม่ก็หาต่อไปค่ะ สภาพพี่บ่อทองแล้ว ขาจะหายดีไหมเนี่ย โอ้ ดูนะคะ ทั้งคันทั้งเกาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายบ้าง วันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำเลยนะคะ ตอนเย็นแต่ว่าตอนเช้าคุณพ่อแช่ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้บันทึกวิดีโอเนาะไม่ได้บันทึกคลิปไว้นะคะ เพราะว่าไม่มีคน มา ถือโทรศัพท์ให้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่ต้องเอาอาหารมาล่อพี่บ่อทองเนาะให้เขายืนนิ่งๆให้ ได้เวลาที่คุณหมอต้องการนะคะ คือ 45 นาทีถึง 60 นาที แต่เมื่อเช้าคุณแม่ตั้งไว้ที่ 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมคุณยายวันนี้คุณยายอยู่ในป่านะคะ เพราะว่าตรงนี้ เมื่อเช้าแฉะมากคุณพ่อก็เลยเอาไปเข้าไปอยู่ในป่าอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็อยู่บริเวณเดียวกันนี่เลยค่ะ คุณยายของเรา ตากฝนเลย แต่ก็ชุ่มฉ่ำดีค่ะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะเนี่ยแหละค่ะ เป็นที่คุณยายอยู่นะคะ คืนนี้คือคุณยายจะอยู่หลักตรงนี้นะคะ โอ้ทำไมมันเป็นหลุมเป็นโบอย่างเงี้ย ดูมีสระน้ำด้วยคุณยายจะนอนได้ไหมเนาะนี่ นี่นะคะ สภาพหลักของคุณยาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอฝนเนาะก็จะไม่ได้เป็นสภาพอย่างนี้ แต่ว่า เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ที่สุรินทร์ที่บ้านหมู่บ้านช้างเนี่ยฝนตกหนักมากเลย นะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ นี่คุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ อ๋อ เฉอะแฉะเล่นดินเลยคุณยาย แกก็คงจะมีความสุขตามภาษาของแกเนาะ เจอฝนก็เล่นโคลนค่ะเป็นเรื่องปกติของช้างกับ น้ำฝนสายฝนเนาะ ว่าไงคะคุณยาย วันนี้จะมีที่หลับที่นอนไหมนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วที่หลับที่นอนคุณยายเนี่ย จะได้หลับแน่นอนไหมเนาะ โอ้ยคุณยายเกาเลยนะคะ <laughs> ยกขาเกาเลยคุณยาย <laughs> โอ้ยคันมากใช่ไหมคุณยายเจอฝนคันเลยนะคะ คันทั้งเนื้อทั้งตัวเลยคุณยายของเรา มันเฉอะแฉะเนาะแล้วก็ เหมือนว่า เฉอะแฉะมีน้ำหน่อยเขาก็จะไม่กินแล้วนะคะ เป็น อ้อยเป็น อาหารที่เราโยนให้เขานะคะที่เราเอาไว้ให้เขาเนาะ นี่เลยสภาพของคุณยายณตอนนี้ โอ้ จะมองเห็นไหมน่ะ ดูซิเล่นโคลนเลอะเทอะหมดเลย นี่นะคะอยู่ในป่าเลยตระกูลโบของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจให้ครอบครัวตระกูลโบนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณแม่อีกรอบเนาะ ไปชมคุณแม่อีกรอบ คุณยายจะนอนได้ไหมเนาะเนี่ยดูสิเป็นสระแล้วนี่ เป็นสระเลยตั้งแต่กลับมาถึงบ้านก็ยังไม่เคยเจอฝนเลยนะคะได้เดือนเข้า3 เดือนแล้วเนาะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะแล้วเราได้เจอฝน รอบแรกแห่งปีเลยนะคะเนี่ย ที่ก็ค่อนข้างจะเฉอะแฉะ ดูคุณแม่นะคะ ตัวแดงแล้วตอนนี้เป็นช้าง อะไรดีล่ะ เล่นดินเล่นโคลนก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวแดงหมดแล้วเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะสภาพ แต่ละเชือกนะคะ สภาพพี่บ่อทองนะคะ โอ้ แล้วจะหายไหมเนี่ย โอ้ เป็นหลุมเป็นโคลนหมดแล้ว ได้เล่นโคลนแล้วลืมอาการเจ็บขาทันทีเลยนะพี่บ่อทองเนี่ย โอ้ ยังยกเท้าอยู่นะคะสังเกตได้น่าจะยังเจ็บอยู่ แต่ว่ายังไงล่ะเหมือนว่าเขาดีใจเนาะเขาเจอฝนครั้งแรก เป็นพี่บ่อทองชุบแป้งทอดแล้วนะคะตอนนี้ พี่บ่อทอง โอ้ เต็มเต็มเลยค่ะ อีแม่โดนเต็มเต็มเลยพี่บ่อทอง โอ้ความสุขของหนูค่ะ ไม่ต้องมายุ่งนะความสุขของหนูค่ะแหมพี่บ่อทอง ถูกใจเลยนะคะแต่เขาน่าจะยังเจ็บขาอยู่เนาะเห็นเขายกขาฝั่งขวา ขาหลังเขา 2-3 รอบแล้ว แต่ก็เหมือนกับว่ายังไงอะ ทั้งเจ็บทั้งอยากเล่นอะอยากสนุกเนาะ ดูทำนะคะ โอ้พี่บ่อทอง เฉอะแฉะมากเลยสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะพี่ขา ดูคันนะคะเหมือนเขาจะคันหนายเนาะ เอาไปใส่กับต้นไม้แล้วดูพี่บัวทองนะคะ ดูคุณแม่ก็เกานะคะดูท่าเกาของคุณแม่ พี่คุณแม่ โอ้เฉอะแฉะมากเลยค่ะ คืนนี้จะกินยาให้ไหมเนาะนี่ เพราะว่ามันแฉะมาก นะคะเป็นหลุมเป็นบ่อเลยสภาพอยู่อันนี้ของหลักของคุณแม่นะคะ กลางคืนก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะที่เดิมนี่แหละค่ะ จะย้ายจากตรงนี้มาเข้าตรงนี้แต่ก็อย่างว่าเนาะหนู เฉอะแฉะเป็นหลุมเป็นบ่อเลย โอ้ยคันเลยนะคะคุณแม่ ขอถูขอเกาหน่อยนะ เอ้ยมาเป่าใส่แม่อีกค่ะก่อนเร็ว ค่าก่อนค่าก่อนค่ะ ค่าสวยๆก่อนเร็ว สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ คุณแม่เกามากเลยคันมากเลยขอเกาหน่อยอะ ขอเกาหน่อยอะ ดูพี่บัวทองนะคะ คันมาก ทั้งคันทั้งอยากเกาทั้งเจ็บขาทั้งอยากเล่นนะครบอารมณ์เลยนะครบอารมณ์เลยค่ะของพี่บ่อทอง ดูคุณแม่นะคะ คันมากคันมากๆเลย คุณซาคุณแม่ก็รีบมาหาพวกเขาเลยนะคะนี่ ดูนะพี่บ่อทอง นู่นคุณยายอยู่ในป่าแล้วเข้าไปในป่าแล้วนะคะคุณยาย เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอามาเข้าหลักเดิมตรงนี้นะคะ นู่นคุณยายไปแล้วไปไหนไม่รู้คุณยายเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว โอ้ยพี่บ่อทองเบาๆหน่อยลูก โอ้ เต็มเลยเนี่ย ชุบแป้งทอดทั้ง ครอบครัวแล้วนะคะตระกูลบ่อของเรา ทั้งครอบครัวเลยนะคะเป็นช้างชุบแป้ง แป้งทอดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อยากไปเล่นกับ ลูกสาวนะคะคุณแม่ดูนะคะเห็นพี่บ่อทอง เล่นก็อยากไปเล่นด้วยนะคะคุณแม่โอ้อยากไปหาพี่บ่อทองนะคะ ดูนะคะคุณแม่อยากไปเล่นกับพี่บ่อทองนะคะ โอ้ดูพี่บ่อทองทำนะคะ โอ้ ลืมอาการเจ็บขาไปได้เลยณเวลานี้ โอ้ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเก็บบรรยากาศหลัง ฝนตกมาฝากแม่ๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ